เดี๋ยวเราจะย้อนไปดูรูปที่เก่าที่สุดกันนะครับคุณผู้ชมว่าความน่ารักของเกรซแต่ก่อนนะครับแบบสมัยสร้าง Facebook เลยรูปแรกของเกรซรูปโปรไฟล์ของเกรซรูปแรกคืออะไรพร้อมหรือยังครับผมถ้าทุกคนพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง มาแนะนำเพจขายรหัสเกม ROV ไม่โกงเครดิตดีมาก DJ.DREAMERTH ขอรับประกันร้านนี้ชัวร์ซื้อขายได้จริงน้องๆเพื่อนๆคนไหนกำลังมองหารหัสเกม ROV ราคาถูกเริ่มต้นเพียงห้าสิบบาทคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนดีมแนะนำเพจนี้เลยนะครับผมชื่อเพจแอดมินต้น ที พี เจ นะครับผมวงเล็บนะฮะ ไอ ดี มีเยอะมากครับผมลงขายทุกวันนะครับเดี๋ยวดีมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้สนใจลองทักแชทไปคุยกับพี่เขาได้เลย และตอนนี้ครับผมเราก็เข้ามาถึงนะฮะเรียกได้ว่า หน้าไทม์ไลน์ของเกรซนะฮะโอ้โห ก็นี่นะฮะดูความเปลี่ยนแปลงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูรูปปัจจุบันกันก่อนเลยดีกว่าครับผมเป็นรูปโปรไฟล์นะฮะป่ะดูนี่เมื่อสิบหกพฤษภานะครับผมหรือว่าวันเกิดผมเลยมั้งรู้สึกนะฮะอ่าเขาอ่าแคปชั่นเขาเนี่ยเขียนว่า คิว แอนด์ เอ ให้ถามคนละหนึ่งข้อว่างเดี๋ยวมาไล่ตอบนะคะอ่าโอ้โหคนกดไลค์ถึง สี่หมื่นสามพัน คนเลยนะครับผมถือว่าเยอะมากๆนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะย้อนไปดูรูปที่เก่าที่สุดกันนะครับคุณผู้ชมว่าความน่ารักของเกรซแต่ก่อนนะครับแบบสมัยสร้าง Facebook เลยรูปแรกของเกรซรูปโปรไฟล์ของเกรซรูปแรกคืออะไรพร้อมหรือยังครับผมถ้าทุกคนพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง Blackpink in your area เป็นไงคุณผู้ชมเจ๋งสุดๆโอ้โหสิบหกพฤศจิกายนปี สองพันสิบหกครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหนี่คือหน้าตาเกตเมื่อสองพันสิบหก นี่คือความพัฒนาของเขาครับผมนี่คือความพัฒนาของน้องผมนี่คือรูปปัจจุบันนะครับสองพันสิบเก้าและนี่คือสองพันสิบหกครับคุณผู้ชมเฮ้ เนี่ยคุณผู้ชมดูดิเหมือนไม่ใช่เกสเลยเนาะคุณผู้ชมคนเรามันผ่านไปไม่กี่ปีนะครับผมอะไรมันก็เปลี่ยนไปได้นะฮะนี่คือเกสครับ นี่ฮะคุณผู้ชมดูคุณผู้ชมดู เฮ้ย นี่อันนี้คือเริ่มเริ่มมาแล้วอันนี้คือเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว คือทรงหน้าเป็นเป็นเกสที่ผมรู้จักแล้วผมน่าจะรู้จักเกสช่วงปีสองพันสิบเจ็ดนี่แหละเอาง่ายๆคือช่วงที่ TikTok กำลังมานะครับผมแล้วก็ได้รู้จักกับเกสก็ช่วงนั้นแหละผมไม่แน่ใจสองพันสิบแปดหรือสองพันสิบเจ็ดนะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่านี่ดูดิโอ้โห เดี๋ยว เฮ้ยเนี่ยเห็นปะอันอันนี้คือทรงหน้าเขาจะเริ่มมาแล้วนะครับอ่ะรูปนี้เห็นไหม อันนี้คือรู้เลยว่าเป็นเกรซถูกไหมครับแต่แต่ถามว่ามันมันมันเหมือนใช่หรือยังถ้าแบบ ถ้าผมมองมันก็แบบ มันก็เหมือนมันก็เหมือนใช่นะแต่มันก็ยังกึ่งกึ่งอยู่นะครับยังไม่รู้ว่าเป็นเกรซนะ มันจะรู้ก็รูปนี้แหละครับผมนะผมว่าเป็นรูปที่กู้ภัยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เนี่ยนะอันนี้เริ่มมาแล้วอันนี้เมื่อปีสองพันสิบแปดนะครับผมนี่ ผมน่าจะรู้จักจากรูปนี้แหละนะครับถ้าที่ผมจำไม่ผิดนะครับอ่าน่าจะรู้จักจากรูปนี้แหละนะ แปดพัน ไลค์ นี่รูปนี้รูปนี้ผมจำได้เลยตอนนั้นคุยกันแล้วนะครับผมไม่ได้คุยแบบคบกันนะแบบว่าคุยแบบทำงานกันอะไรอย่างนี้นะฮะก็อันนี้น่าจะอ่านี่ตอนนี้ประมาณแปดพฤษภาคมปีสองพันสิบแปด คือคุณผู้ชมผมบอกเลยว่าการเปลี่ยนแปลงของเกรซนี่เป็นอะไรที่น่าทึ่งมากๆนะครับอย่างคนอื่นอย่างเงี้ยคือที่ผมดูดูมาคือแบบว่า มันแบบ มันมันมันคือมันพัฒนาแบบ นิดหนึ่งอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือแบบว่า พัฒนามาเยอะมากๆจริงๆนะครับผมเนี่ยดูดูดูเห็นไหม อ่าเป็นไง เนี่ยจากรูปพวกเนี้ยนะครับเนี่ยจากรูปพวกเนี้ย กลายเป็นเกรซในปัจจุบันนี้นะครับเนี่ยกลายเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เนี่ย คุณผู้ชมคิดดูดิคือ น่ารักขึ้นเยอะมากนะครับอันนี้ผมกล้าพูดเลยน้องผมน่ารักขึ้นเยอะมากนะครับเนี่ยเห็นไหม เห็นปะ โถนี่อันนี้รูปไฮไลท์เลยไปย้อมผมสีม่วงมาชอบมากครับรูปนี้นะโอเคครับผมเรามาดูโปรไฟล์กันเสร็จแล้วนะครับเราต้องมาดูที่รูปรูปภาพมั่งรูปภาพรูปภาพที่เก่าที่สุดนะครับอันนี้คือรูปปัจจุบันนะครับคุณผู้ชมรูปปัจจุบันถ่ายกับแม่ก็อุ้ยสุขสันต์วันเกิดคุณแม่ด้วยนะครับนะโอเคอ่ะดูรูปไปพร้อมๆกันครับรูปที่เก่าที่สุด ไปครับ อ๋อ นี่การดัดฟงดัดฟันแลบลงแลบลิ้นนะก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้อันนี้ก็เป็นชงแชทอะไรของเขาแหละนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิดีโอกันบ้างวิดีโอนะครับ วิดีโอของทิตารีอืม นี่อันนี้คือวิดีโอล่าสุดนะครับ นี่วิดีโอล่าสุด โอ้โห นี่มีการโปรโมทแอปนิดนึงนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูวิดีโอที่เก่าที่สุดของเกรซกันเลยดีกว่าครับผมว่าจะเป็นวิดีโออะไรนะครับ นี่ตอนนี้กำลังโหลดอยู่นะอ่ะผมกดย้อนตรงนี้เลยก็ได้มั้ง อ่ะผมกดย้อนเลยนะครับอ้าวย้อนไม่ได้เหรออ่ะย้อนไม่ได้ต้องเลื่อนเอานะโอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่เก่าที่สุดเลยแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยว reload รอบหนึ่ง นะโอ้คุณผู้ชมเอาจริงคือการพัฒนาของเกรซเนี่ยคือแบบ ก้าวกระโดดมากอ่ะจริงๆแบบ ไม่อยากเชื่อเหมือนผมอะ เหมือนผมเลยเดี๋ยวผมว่าจะทำตัวตนของผมบ้างแล้วผมทำของคนอื่นมาเยอะแล้วคุณผู้ชมใครอยากดูของผมนะครับกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง สองหมื่น ไลค์ครับผมถ้าถึง สองหมื่น ไลค์เดี๋ยวจะได้เห็นผมแต่ก่อนเลยว่าหน้าตาผมแต่ก่อนเนี่ยมันเหมือนตอนนี้ไหมนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเลยนะครับและนี่คือคลิปที่เก่าที่สุดของเกรซครับเดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้อันนี้อันนี้อ่ะข้ามไปเลยกันเอาเป็นอันนี้แล้วกันน่าจะอันนี้นะครับอันนี้เป็นไลฟ์สดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อ่าน่าจะเป็นไลฟ์สดนะครับ อันนี้เป็นพี่เป็นพี่เขาถือกล้องนะน่าจะเป็นพี่เขานะครับ นี่อันนี้ใช่ปะเดี๋ยวดูกัน <laughs> โอ้ย น้องเก๊กของพี่เมื่อปีสองพันสิบเจ็ดนะครับเมื่อสิบเก้ากุมภาพันธ์สองพันสิบเจ็ดเนี่ยคุณผู้ชมดูดิ จากหน้าอย่างเงี้ยกลายเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ยเห็นรูปไหมอ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะเนี่ยคือ มันเป็นอะไรที่พัฒนามากๆนะครับและน้องคนนี้ก็บอกได้เลยว่า นิสัยดีมากๆนะครับผมแบบว่ามาช่วยงานผมตลอดเลยนะครับ แบบ น้องคนนี้เขาสุดจริงอะนะครับทั้งขยันทำงานหาเลี้ยงดูครอบครัวด้วยนะครับผมแล้วก็ตอนนั้นก็จะมีช่วงที่ผมเนี่ยจิ้นกับเกสใช่ไหมครับก็ทำคลิปด้วยกันมานะครับผมแต่ก็อย่างที่บอกครับชีวิตจริงก็คือชีวิตจริงนะครับในกล้องก็คือในกล้องนะครับเพราะฉะนั้นชีวิตจริงกับในกล้องเราต้องแยก ให้มันต่างกันนะครับผมก็คลิปนี้จะไม่ดราม่านะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณผู้ชมนะครับคิดเห็นยังไงกับความเปลี่ยนแปลงของเกรซนะฮะในคลิปนี้ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมและคลิปหน้าอยากให้ทำอดีต VS ปัจจุบันใครนะครับผมเน็ตไอดอลคนไหนหรืออยากทำใครอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับและก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง สองหมื่น ไลค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันในการทำช่วงรายการนี้นะครับผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมชาวนมัสการทุกท่านนะจ๊ะโจโจ